และสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เราเห็นกันหน้า Facebook กันเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่มีเซเลบดาราหลายต่อหลายคนที่แชร์เรื่องราวของน้องอิคคิว เรื่องราวของเขาเป็นอย่างไร การดูแลเป็นแบบไหน ตอนนี้อาการของน้องคืบหน้าและดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ในวันนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องราวของน้องอิคคิวกันค่ะ
คนเราสมองขาดออกซิเจนเต็มที่ได้แค่ สามถึงสี่ นาทีนี่ก็วิกฤตแล้วฮะแต่น้องขาดไปนานเกินแค่หมอช่วยชีวิตปั๊มหัวใจน้องขึ้นมาใหม่ได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วก็ต้องยอมรับสภาพว่าถ้าน้องฟื้นขึ้นมาเนี่ยยังไงก็จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะถ้าช่วงแรกมันก็ไปไม่เป็นนะแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะไรเงี้ยพอหลังๆเราก็แบบเริ่มต้องปรับปรุงวางแผนชีวิตใหม่อะไรเงี้ยเมื่อคุณหมอให้เอาน้องกลับมาบ้านก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วว่าเออเราควรจะเดินหน้ายังไงชีวิตให้มันไปต่อได้
รายการแรงชัดจัดเต็มขอต้อนรับคุณตั้มคงศักดิ์นิมิตเกษมคุณพ่อของน้องอิคคิวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณตั้ม คุณตั้มคุณยังดูหนุ่มแน่นอยู่เลย
<laughs> ครับ
คุณอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้สามหกหรือสามเจ็ดเนี่ยแหละผมลืมอายุไปแล้วครับเกิดสองหนึ่งอะฮะ
เกิดสองหนึ่งเกิดสองหนึ่งก็น่าจะสามเจ็ด
ครับตอนนี้อยู่ อ่าอยู่บ้านจนลืมวันลืมคืนไปแล้วครับ
อ่ะนะคะ เกิดสองหนึ่ง ทีนี้คุณพ่อมีน้องอิคคิวตอนอายุเท่าไหร่
อืมตอนปัจจุบันน้องอายุแปดขวบอะฮะ
แปดขวบ แสดงว่ามีประมาณสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ มีลูกทั้งหมดกี่คน
<laughs> สองคนนะอีคิวเป็นคนโตแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งคนเล็กเป็นผู้หญิง
คน คนเล็กชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเอแคร์ฮะ
เอแคร์ ชื่อน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ทีนี้คุณพ่อค่ะ ถามนิดนึงคุณพ่อทำงานอะไร
ปัจจุบันไม่ได้ทำฮะต้อง
ต้องดูแลน้อง
อ่าต้องออกจากงานประจำมาดูแลอีคิวฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นล่ะคะ
ก็ทำเป็นพนักงานบริษัททั่วไปแล้วฮะ
อือฮึเป็นพนักงานออฟฟิศนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับผม
ทีนี้ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย ตอนนั้นน้องอีคิวอายุเท่าไหร่ กี่ปีมาละ
สองปีแล้วฮะ
สองปี
ตอนนั้นน้องเกิดเรื่องตอนหกขวบ
อืม หกขวบ ตอนนั้นน้องก็น่าจะอยู่สักประมาณป
อ่าปหนึ่งปสองเนี่ยแหละฮะ
ปหนึ่ง ขึ้นปสองประมาณช่วงนั้น
อ่าครับผม
แล้วในส่วนของคุณแม่ล่ะ
คุณแม่น้องไอคิวตอนนี้ก็ทำงาน
คนเดียว
ใช่ครับเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาเนี่ยแหละฮะ
แสดงว่าต้อง ต้อง ต้องเลือกกันว่า
อ่าใช่ครับ
จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ต้องเสียสละหนึ่งคน อีกคนนึงก็เสียสละในการทำงานหนักนอกบ้าน
ใช่ครับผมเพราะว่า
แต่ละคนคือเราต้องรับหน้าที่กันตรงนี้
<laughs> เพราะว่าเราก็อยู่กันแค่ครอบครัวเล็กๆอะฮะ
อืม นะคะ เอ่อ ใน ในตอนที่น้องป่วยวันนั้นเนี่ยนะคะ คือ เอ่อ ตอนนั้นน้องอีคิวมีบุคลิกลักษณะยังไง นิสัยเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเด็ก ร่าเริงทั่วไปเล่นซนได้ปกตินะฮะ
อือฮึ
แกก็จะ ไปเรียนไปเล่นอะไรกลับมากลับมาก็จะมาสนุกสนานกับครอบครัวได้ มีความสุขกันทุกวันนะฮะ
ทุกวันปกติเลย
อาใช่ครับผม
แล้วในในในตอนนั้นเนี่ยการกินของน้องเนี่ยคือหลายคนก็จะชอบมองว่าน้องเกิดปัญหาเกิดอาการตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะน้องซนเกินไปหรือเปล่า หรือว่ากินเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ
มันก็อยู่ในความรับผิดชอบของเราด้วยแล้วนะฮะแต่ตอนนั้นก็คือเราก็มองว่าน้องเขาก็โตพอที่จะทานเองได้แล้วเราก็ไม่ได้ป้อนอะไรนะ
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะความประมาทของเราหรือว่าเพราะความเร่งรีบอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ทำให้เกิดเรื่องที่มัน แก้ไขยาก
คุณพ่อเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้หน่อยได้ไหมคะอาจจะต้องขอโทษที่ต้องทวนอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นกินข้าวกันตอนมื้อเย็น
ก็ ใช่ครับก็คือปกติเนี่ยผมก็จะทำงานบริษัท กับภรรยาแต่ภรรยาจะสามารถ ลางานมารับลูกชายเพื่อที่จะเลิกเรียนได้ ก็คือจะรับจากโรงเรียนแล้วก็ไปเล่นที่สนามแบดต่อเพราะไม่อยากจะให้แก มีเวลาว่างหลังจากเลิกเรียนตอนที่เรายังทำงานอยู่กลัวแกจะเล่นอยู่บ้านแม่ยายแล้วไปซนลงถนนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็เลยเออเลิกเรียนแล้วก็ส่งไปเล่นแบดต่อพอผมเลิกงานตอนหกโมงเย็นผมก็จะไปรับจากสนามแบดเพื่อที่จะมาเจอกันที่บ้านแม่ยายเงี้ย
ค่ะ
วันนั้นแม่ยายก็ ทำอาหารกินกันปกติเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เขาก็ทำเป็นชุดสุกี้ เขามีหม้อสุกี้อยู่แล้วก็ไปซื้อชุดสุกี้ที่ตลาดนัดมานั่งกินกันน้องก็จะชอบกินเต้าหู้เนื้อปลาที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆอะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะนั้น ด้วยความ เรียนคงเข้าใจว่าเรียนมาทั้งเหนื่อยแล้วก็ไปเล่นกีฬาต่อมาพอผมไปรับจากสนามแบดแกก็มาบ่นกับผมว่าเออป๊าหิวข้าวอะไรเงี้ย
อือฮึ
ปกติก็จะหาของให้แกกินขนมอะไรเพื่อที่บรรเทาบรรเทาความหิวไปก่อนแต่วันนั้นที่สนามแบดขนมอะไรมันหมดนะฮะก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านแม่ยายเพราะว่าแม่ยายโทรมาบอกว่าทำชุดสุกี้กินกัน
ค่ะ อืม
ก็พอไปถึงบ้านแม่ยายก็ อาหารก็เตรียมเขาก็เตรียมพร้อมพอจะทานกันได้แล้วก็นั่งล้อมวงผมก็ นั่งใกล้ๆลูกชายนะฮะแต่ก็ไม่ได้ป้อนครับเพราะว่าเขาก็โตพอที่จะทานได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่งลงไปยังไม่ถึงสองนาทีฮะ ก็เกิดเรื่องเขาก็
อาการเขาเป็นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นเขากำคอตัวเองฮะ
อืม
นั่งกินกับเพื่อนเขากำคอตัวเองแล้วก็ลงไปดิ้น
อืม
ลงไปดิ้นผมก็ รู้แล้วว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับในลำคอเพราะว่า แต่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคิดว่าร้อนหรือว่าอะไรอยู่ในปากแกก็กำคอแล้วก็ดิ้นพยายามจะควานหาถังขยะ
อืม
ผมก็ตอนแรกยังเข้าใจว่าแกร้อนแกจะคายแต่แกไม่อยากจะคายลงพื้นจะหาถังขยะผมก็บอกว่าไม่เป็นไรคายมาเลย แกก็ยังอยู่ในท่าเดิมผมก็ไม่ใช่ละ รู้แล้วว่ามันน่าจะมีอะไรติดที่ลำคอ
ติดอ่ะ
ก็เลยเข้าไปจับปากแกแล้วก็พยายามเอานิ้วค่อยๆล้วงแต่ก็ตอนนั้นยังมีสติอยู่กลัวจะดันให้มันลึกเกินไปก็ค่อยๆควานควานเอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีพอดันจนไปสุดนิ้วผู้ใหญ่นะมันลึกมากแล้วอยู่ตรงคอ
อืม
เด็กนะฮะควานไปเจออะไรวุ้นๆน่ะผมก็ตายแล้วอะไรติดคอ เราก็ไม่เคยเรียนปฐมพยาบาลมาในชีวิตจริงอะฮะ
อืม
เคยดูแต่ในหนังในละครแล้วก็อ้อมไปข้างหลัง กำตรงลิ้นปี่อะแล้วก็
อือฮึ ค่ะกด
ใช้กระทุ้งอย่างแรงผู้ใหญ่อะฮะ ให้มันเด้งออกมามันก็ไม่ออก
อ่าฮะ
แฟนจับก้มหน้าแล้วก็ตบหลังแรงๆก็ไม่ออกอะฮะ
อืม
ทีนี้น้องเริ่มเขียวเริ่มเกร็งฮะแล้วก็ ไม่ไหวแล้วคงช่วยเหลือกันเองไม่ได้ก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
อืม
พอไปถึงห้องฉุกเฉิน ก็แจ้งกับพยาบาลว่าเบื้องต้นเป็นยังไงมาเขาก็
มีอะไรติด จากบ้านไปถึงโรงพยาบาลใช้เวลากี่นาทีคะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเนี่ยนะครับ
ถือว่าไม่ไกลแต่มันก็นานสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ขาดออกซิเจน
ใช่มันนาน ใช่ครับผมก็ไปถึงที่ห้องฉุกเฉินคุณหมอจับชีพจรตรวจแล้วบอกว่าน้องหัวใจหยุดเต้นแล้วนะ
โอ้
อาครับ
งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง ในช่วงหน้าจะมาถามถึงว่าการดูแลรักษารวมถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่กำลังกินข้าวกันอยู่ดีๆแต่จู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ เพราะสิบนาทีก่อนเขายังคุยเล่นกับเราอยู่
อาใช่ครับผม
แต่มาสิบนาทีตอนนี้คือบอกลมหายใจ
หยุดเต้นไปแล้ว
เออหัวใจหยุดเต้นไปแล้วแล้วทำยังไงต่อตัดสินใจอะไรกันยังไง
ชีวิตดี ดูไบรท์ทีวี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของแรงชัดจัดเต็มค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณพ่อน้องอิคคิวนะคะที่ตอนนี้เอ่อเกิดเหตุการณ์คือมี ตัวของเต้าหู้ปลาติดคอ
ครับผม
คุณพ่อใช้เวลาในการดูในช่วงนั้นประมาณสามนาที
ใช่
พาไปส่งโรงพยาบาลอีกประมาณแปดนาทีสิบเอ็ดนาทีตอนนั้นคือสิบเอ็ดนาทีของชีวิต
ใช่ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอกลับบอกว่า
หัวใจหยุดเต้นแล้วครับ
ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ตอนนั้น
มันแบบ โลกนี้มันไม่รับรู้อะไรแล้วมันมึนไปหมดแล้วอะครับ
อืม
มันแบบตั้งสติไม่อยู่เลยแต่ตอนนั้น
เพราะสิบนาทีก่อนเขายังคุยเล่นกับเราอยู่
อาใช่ครับผม
แต่มาสิบนาทีตอนนี้คือบอกลมหายใจ
หยุดเต้นไปแล้ว
เออหัวใจหยุดเต้นไปแล้วแล้ว ทำยังไงต่อตัดสินใจอะไรกันยังไง
ก็คือตอนนั้นคุณหมอก็ช่วยทำ ปั๊มหัวใจให้น้องอะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ลุ้นอยู่เขาก็ปั๊มอยู่ประมาณสี่นาที เขาเข้ามาแจ้งว่าน้องหัวใจเต้นแล้ว วินาทีนั้นก็คือแค่รู้ว่าหัวใจเต้นแล้วก็เฮ้ยลูกเรารอดแล้วนะแบบ
อืม
โอเคแล้วไม่มีอะไรแล้วมั้ง
แต่ยังไม่รู้ว่าอาการน้องเปลี่ยนไป
เออยังไม่ยังไม่รู้เลยฮะก็รู้แค่ว่าหัวใจเต้นแล้วเดี๋ยวก็โอเคแล้วเดี๋ยวกลับบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยฮะแต่พอได้มาคุยกับคุณหมอคุณหมอว่ามันไม่ใช่นะแค่คุณหมอสามารถจะปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วแต่ผู้ป่วยที่สมองขาดออกซิเจนเกิน
อือฮึ
สามถึงสี่ นาทีเนี่ยมันวิกฤตมากแล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืม อาการของน้องตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้คุณหมอก็เอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็ให้ใส่ท่อช่วยหายใจอะไรเงี้ยฮะ น้องก็หลับไปวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเราเข้าไปเยี่ยมเวลาเยี่ยมเงี้ยน้องตื่นมาก็ ไม่ใช่คนเดิมแล้วฮะ
อาการเขาเป็นยังไง คือไม่รับรู้ไม่อะไรเลยหรือเปล่า
อ่าไม่ไม่ไม่มีความใกล้เคียงกับลูกคนเดิมนะตื่นมามีอาการเกร็ง เรียกไม่ตอบสนองมองซ้ายมองขวา แล้วก็ตัวร้อน
อืม
ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรกับเราเลยฮะ
ณ ตอนนั้น สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ คงเป็น สิ่งที่ช็อกกับตัวเองพอสมควรเลยแหละ ไม่ใช่พอสมควรมาก
อ่าครับ
เราได้ลูกคนใหม่ ที่เราจะต้องมานั่งดูแลเขา
ตอนนั้นก็พยายามจะถามคุณหมออยู่ทุกวันว่าเอออาการน้องเป็นยังไง ดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกก็ยังเหมือนเดิมยังวิกฤตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยจนวันหนึ่ง ก็ไม่มีไข้แล้วสามารถเอาท่อช่วยหายใจออกได้เงี้ย คุณหมอก็เริ่มจะ ค่อยๆบอกความจริงกับเราทุกวันว่าเออมันต้องเป็นยังไงนะเขา ตอนนี้เขาสภาพเหมือนเขาก็บอกเป็นผู้ป่วยสภาพผัก
อืม
การดูช่วยเหลือ อะไรเงี้ยต้องทำให้เขาทุกอย่างเขาก็เริ่มจะสอนเราว่า
อืม
คงอยู่โรงพยาบาลนานกว่านี้ไม่ได้ถ้าน้องอาการทรงตัวแล้วต้องกลับไปดูแลเองที่บ้านอะไรเงี้ย
เพราะไม่งั้นค่าใช้จ่ายก็สูงมาก
ก็ตอนนี้ก็ยังก็สิทธิ์บัตรทองก็ยังประคับประคองไปได้แต่เขาก็ให้เหตุผลว่าอยู่โรงพยาบาลก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อ อืม
อยู่โรงพยาบาลก็จะมีแต่เชื้อโรคเอากลับไปดูแลเองที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
การดูแลหลังจากนั้นเห็นบอกว่าชีวิตคุณพ่อคุณแม่นี่เปลี่ยนไปเลย
อ่าครับผม
คุณพ่อเองก็ต้องลาออกจากงาน
ใช่ฮะก็ตั้งแต่วันที่คุณหมอให้ให้คำตอบแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาน้องกลับไปดูแลเองที่บ้านแล้วนะ
ค่ะ
ก็มาคุยกับภรรยาว่า เออเราจะเอาไงกับชีวิตครอบครัวดี
อืม
ซึ่งลำพังทำงานสองคนมันก็คงจะไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ ต้องมีคนหนึ่งที่ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยตอนนี้ทำที่ทำได้เองก็แค่หายใจกับขับถ่ายเอง
แค่นั้นเอง
อ่าแค่นั้นก็เหมือนตุ๊กตาเงี้ย
อ่า
หายใจเองได้อึได้นอกนั้นเราต้องขยับต้องทำอะไรให้หมดเลย
ต้องขยับแขนขาให้เขาด้วย
อ่าใช่ครับถ้าถ้าถ้าเราจับแกกองอยู่ท่าไหนทั้งวันแกก็จะอยู่ท่านั้นนะฮะ
ชีวิตประจำวันคุณพ่อต้องตื่นกี่โมงอะไรกี่โมงกันบ้างการดูแลอีคิว
ก็ ตื่นมาหกโมงสี่สิบห้าก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพื่อจะเตรียมป้อนข้าวตอนเจ็ดโมง
ทำให้ตรงเวลาเลย
ต้องทุกอย่างต้องเป๊ะฮะ ก็ เจ็ดโมงถ้ามื้อมื้อมื้อข้าวตอนนี้แกจะมีสี่มื้อมีเจ็ดโมง
แกต้องกินอาหารอ่อนด้วยไหมคะ
ต้องเป็นอาหารปั่นสูตรโภชนาการของทางโรงพยาบาลนะก็จะมีพวกของสดฟักทองกวางตุ้งแครอทอะไรที่มันของสดเอาไปนึ่งเสร็จก็เอามาปั่น ให้มันได้ครบห้าหมู่ฮะใส่น้ำมันใส่เกลืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มา
ตามสูตร
แล้วก็มาฟีดให้ทางสาย เอ็น จี เข้ากระเพาะ
ก็คือต้องมีสายตัวหนึ่งเข้าอยู่ตลอดเวลาคือน้องเคี้ยวเองก็ไม่ได้
ใช่ฮะ
ทำวันละสามมื้อ
สี่มื้อฮะ
ต้องสี่มื้อแบ่งเป็นสี่มื้อ
ใช่ครับ ก็มื้อ
เจ็ดโมงเช้าออกมาละ แล้วน้องเขาจะขับถ่ายสักประมาณช่วงกี่โมง
ขับถ่ายประมาณช่วงบ่ายๆถึงช่วงเย็นๆเงี้ยฮะ
อือฮึ
ก็ยังขับถ่ายได้ทุกวันอยู่แต่เราก็ต้องช่วยกระตุ้นบ้างด้วยการใส่ถุงมือกับสารหล่อลื่นไปกระตุ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ป่วยที่นอนนานๆเนี่ยจะมีสภาพ ท้องผูกติดตัวมาแกจะขับืถ่ายได้ยาก
อ ม เราก็ต้องล้วงให้น้อง
ก็ต้อง ใช่ครับผม
โอ้โห ทุกอย่างเลยนะ
<laughs> อ่าต้องทำให้ทุกอย่างฮะ
แล้วอาบนงอาบน้ำเช็ดตัวก็ต้องทุกวันทำเช็ดบ้างเช็ดตัวบ้าง
ประมาณเฉลี่ยแล้วสองวันต่อครั้งดูอากาศด้วยสมมติถ้าอากาศหนาวเนี่ยถ้าอาบก็ไม่ส่งผลไม่ดีกับเขาเดี๋ยวเขาจะไม่สบาย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่สามารถออกกำลังกายเองได้ฮะ
ค่ะ
เราต้องทำให้ทุกอย่างเราก็ต้องพยายามทำให้ ทุกอย่างสะอาดที่สุดแล้วก็ทำให้เขาแข็งแรงที่สุดเพื่อที่จะ ช่วยให้เขาไม่เป็นโรคไม่เป็นไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยจากที่ดูในรูปมีเตียงตั้งน้องขึ้น
อ่าเป็นเตียงฝึกยืนครับตอนแรกเราไปขอใช้ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอดีช่วงนั้น ที่น้องเป็นใหม่ๆน้องจะผู้ป่วยที่มีอาการทางด้านสมองจะมีอาการชักกับอาการเกร็งติดตัวมา
อืม
เวลาไปทำกายภาพน้องเกร็งเยอะนักกายภาพทำให้ไม่ได้เราก็
อือฮึ
ต้องกลับมาทำเองที่บ้านนะฮะ
อืม
ก็เลยขอถ่ายรูปเตียงฝึกยืนแล้วก็ให้พ่อเลี้ยงซื้อเหล็กมาทำให้ก็ได้ทำกายภาพเองที่บ้าน
ทำเองที่บ้านเอา
ครับผม
น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นบ้างไหมคะสองปีที่ผ่านมา
ถ้าทางด้านร่างกายนะจะโตขึ้นมากนะจากเด็กหกขวบที่ตัวเล็กๆตอนนี้สองปีแกเริ่มจะเข้าวัยรุ่นแล้วฮะ
อืม
ตัวยาวขึ้นเยอะแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะแต่ทางด้านสมองก็แทบจะเป็นเส้นตรง
เหมือนเดิม
อ่าครับ
รับรู้อะไรบ้างไหม
ถ้าตอนนี้ เรียกอะไรก็ยังไม่ไม่ไม่หันไม่ตอบสนองโฟกัสอะไรไม่ได้แต่แกจะรับรู้ได้มากกว่าจากการที่เราสัมผัสเข้าไปกอดไปอุ้มแกแกสบายใจแกก็จะมียิ้มมุมปาก นั่นนะ
ใช่จากสัมผัส
อ่าเราก็รู้ได้แค่นั้น
เคยคุยกันบ้างไหมระหว่าง คุณพ่อกับคุณแม่ ว่า วันนั้นอาจจะดีกับสำหรับเขามากกว่าไหมถ้าเราปล่อยเขาไป มากกว่าที่จะปั๊มหัวใจเขาขึ้นมา ให้อยู่อย่างนี้
ผมว่า ถ้าเวลานั้นมันอยู่ที่ดุลพินิจหมอได้หมอเขาทุกทุกฝ่ายก็ทำพยายามทำให้เต็มที่
คือทุกคนก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อาครับน้องเขาก็พยายามสู้กับตัวเองอยู่เขาก็ ไม่ท้อกับชีวิตเขาก็อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถจะกลับมาใช้ชีวิต อีกรูปแบบหนึ่งเขาได้อยู่ อย่างน้อยเขายังมีลมหายใจเหลือให้เราได้อยู่ดูแลนะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ ทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดก็ พยายามไม่คิดถึง เรื่องวันเก่าๆอะเพราะว่ามันจะ บั่นทอนกำลังใจถ้าผมอ่อนแอผมก็จะดูแลเขาไม่ได้
อืมคุณแม่เองก็ต้องสู้เหมือนกัน
อาครับผม
คุณแม่สู้มากขนาดไหน
ก็ เป็นผู้หญิงที่แกร่งคนหนึ่งนะครับบางทีอาจจะเข้มแข็งกว่าผมด้วยซ้ำอะ
อืม
แกก็คอยจะให้กำลังใจเรื่อยบอกว่าไม่เป็นไรนะแกแค่ไม่สบายแกแค่ป่วยวันหนึ่งแกก็จะหาย
สองคนต้องช่วยกันดู
อาครับ
ตัวลูกคนเล็กอะน้องเอแคร์
น้อง
แกกำลังเติบโตขึ้น
<chuckles> ครับ
แกว่ายังไงบ้างแกช่วยดูพี่ยังไงบ้างคะ
แกก็ เหมือนเด็กทั่วไปที่ยังต้องสนุกต้องเล่นเป็นธรรมดานะแต่เราก็พยายามจะบอกให้แกรับรู้ถึงสภาพความเป็นจริงของครอบครัวว่าเออมัน มันเป็นอย่างงี้นะเรามีภาระเรามีคนที่เรารักต้องดูแลนะก็พยายามจะฝึกแกทุกวันว่า เออคอยดูป๊านะถ้าป๊าทำอะไรให้เฮียเนี่ย ดูไว้วันหนึ่งหนูอาจจะต้องมาทำ ก็ไม่ได้อยากผลักภาระให้แกแต่ก็อยากจะปลูกฝังให้แกรู้จัก ละเป็นคนที่แบบยังไงอะพี่น้องต้องรักกันต้องดูแลกันได้อะไรเงี้ย
อืม
อันไหนที่แกพอจะทำได้ผมก็จะปล่อยให้แกทำ ก็จะฝึกแกไปเรื่อยๆอยากให้แกเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
การดูแลผู้ป่วย ที่เป็นอัมพาต ที่พิการทางสมองต้องใช้คำนี้นะคะคือไม่สามารถตอบสนองอะไรได้ ค่าใช้จ่ายย่อมมี
อาครับ
ค่าสายฟีด การทำอาหาร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้แล้วหมดไปใช่ครับ
แพมเพิร์ส อืมแพมเพิร์สนี่ใช้เยอะมาก
<chuckles> ครับผม
ค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะคุณพ่อ
อืม ถ้าเฉพาะของน้องมันก็ หลายพันอยู่อะครับ
อืม
เพราะอันนี้ค่าใช้จ่ายผมก็จะผมไม่มีเงินอยู่แล้วผมก็จะให้คุณปุ๊กเป็นคน จัดการเรื่องเนี้ยครับ
จัดการ แต่แพมเพิร์สผู้ใหญ่เนี่ย ราคาไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
อาครับผม ก็ตอนนี้เราก็ยังดีหน่อยที่มี พี่ๆที่เขาได้รับทราบข่าวเรื่องน้องอิคคิวเขาทยอยส่งมาให้มันก็จะแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปได้เยอะครับ
อืมรู้สึกอย่างไรบ้างที่ มีคนเอาเรื่องราวของคุณพ่อของน้องอิคคิวเนี่ย ไปแชร์กันอย่างเยอะแยะมากมาย
อา
เพื่อนๆที่ทำงานว่ายังไงบ้างที่เขารู้ว่าเราต้องลาออกจากงาน
เขาก็
มาดูแลลูก สมองของน้องมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจากการที่นวัตกรรมทางด้านการแพทย์สามารถช่วยให้น้องกลับมาปกติได้ไหมคะ
ชีวิตดี ดูไบรท์ทีวี
เฉพาะของน้องมันก็ หลายพันอยู่อะฮะ
อืม
เพราะอันนี้ค่าใช้จ่ายผมก็จะผมไม่มีเงินอยู่แล้วผมก็จะให้คุณปุ๊กเป็นคน จัดการเรื่องนี้ฮะ
จัดการ แต่แพมเพิร์สผู้ใหญ่เนี่ย ราคาไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
อ่าครับผม ก็ตอนนี้เราก็ยังดีหน่อยที่มี พี่ๆที่เขาได้รับทราบข่าวเรื่องน้องอิคคิวก็ทยอยส่งมาให้มันก็จะแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปได้เยอะฮะ
อืม รู้สึกอย่างไรบ้างที่ มีคนเอาเรื่องราวของคุณพ่อของน้องอิคคิวเนี่ย ไปแชร์กันอย่างเยอะแยะมากมาย
อ่า ก็ตอนแรกก็แปลกใจนะทำไมอยู่ดีๆมีถึงมีคนได้แชร์อะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
เออ
ก็รู้สึกว่าเออ แปลกใจแล้วก็รู้สึกก็ประทับใจส่วนหนึ่งเพราะว่า เราไม่เคย
รู้จักกันมาก่อน
อาใช่แล้วแบบ เราก็ได้รู้ว่าเออจริงๆคนไทยเป็นคนมีน้ำใจเป็นคน จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะอะไรเงี้ยขนาด
อืม
ไม่ใช่ครอบครัวเขาเขายังแบบดูดูไปบางทีน้ำตาไหลไปอะไรเงี้ยเราก็ประทับใจปลื้มใจ
อืม ค่ะ
แทนเขา
ในส่วนของโลกโซเชียลเนี่ย ความช่วยเหลือพอมันกระจายแบบนี้เนี่ย ความช่วยเหลือเข้ามาเยอะแยะมากน้อยแค่ไหนคะคุณพ่อ
ก็มีมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จาก ที่เห็นก็พี่ๆดาราก็ช่วยแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีคนติดตามเพจน้องมากขึ้นเรื่อยๆมีคนโทรมาถามอาการโทรมาให้กำลังใจส่งข้อความมาให้กำลังใจนะเราก็
ค่ะ
จากที่แบบเหมือนเราเคว้งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็เออรู้สึกดีนะเออมีคนแบบ
เข้าใจเรา
รักลูกเราเออคอยให้กำลังใจเรานะ
อืม ค่ะ อยากจะพูดอะไรถึงกลุ่มทั้งคนที่แชร์กันในโซเชียลเน็ตเวิร์กให้กับทางบ้านของคุณพ่อบ้าง บอกเขาหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็ อยากจะบอกว่าครอบครัวเราต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ เป็นอะไรที่แบบ ซึ้งใจสำหรับน้ำใจของ พี่น้องทุกคนที่ ให้กำลังใจแล้วก็ตามอาการน้องอิคคิวอยู่อะฮะ ก็ ผมก็จะ ทำหน้าที่ดูแล อิคคิวในฐานะพ่อให้ดีที่สุดไม่ให้ พี่ๆที่ตามอาการอยู่ต้องผิดหวังนะ
อืม เพื่อนๆที่ทำงานว่ายังไงบ้างที่เขารู้ว่าเราต้องลาออกจากงาน
เขาก็
มาดูแลลูก
จริงๆเป็นเพื่อนกลุ่มใหม่เพราะว่าผมเพิ่งจะย้ายไปอยู่อุดรเพิ่งจะทำงานที่แรกอะไรเงี้ยเขาก็ตามอาการอยู่บ้างก็มีโทรมาให้กำลังใจ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ดีจังเลย สำหรับในส่วนของการดูแลน้อง เจ็ดโมงเช้า เตรียมให้อาหาร ระหว่างวันต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็น หลักๆก็คือการให้อาหารน้องแล้วก็การทำกายภาพสลับกัน
อืม
ก็คือน้อง เหมือนตุ๊กตาอย่างเงี้ยร่างกายกล้ามเนื้อมันก็จะถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆเราก็ต้องพยายามกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยวิธีต่างๆของการทำกายภาพไม่ว่าจะเป็นฝึกยืนการไปกายภาพตั้งแต่หัวตามข้อตามกล้ามเนื้อต่างๆให้มัน พร้อมที่จะ ทำงานได้เมื่อสมองกลับมาสั่งงานเราต้องเราเตรียมตรงนั้นไว้ให้น้องอะฮะ
อืม สมองของน้องมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจากการที่นวัตกรรมทางด้านการแพทย์สามารถช่วยให้น้องกลับมาปกติได้ไหมคะ
เท่าที่ได้ ไปหาคุณหมอมาบ้างแล้วก็มีพี่หมอที่จากกรุงเทพได้บินลงมาดูน้องนะฮะ สภาพความเป็นจริง สำหรับผู้ป่วยสภาพผักการแพทย์ณปัจจุบันก็คือ ยังทำอะไรไม่ได้
อืม
รักษาได้เพียงแต่ประคับประคองอาการมีอาการเกร็งอาการชักก็ให้แค่ยากันเกร็งกับ ยากันชักแค่นั้นนะ
แค่นั้นเอง
แต่พูดใช่ฮะแต่ หลักๆผู้ป่วยจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็อยู่ที่การทำกายภาพกับการดูแล ของผู้ดูแลฮะ
อืม นะคะ เอ่อ สำหรับตัวน้องเอง การตอบสนองก็คือยิ้มมุมปากได้
อ่าใช่ฮะเวลาแกสบายใจแกก็จะยิ้มมุมปากนิดๆ
อืม
แต่ถ้าเครียดก็จะรู้แหละคิ้วแกจะขมวดเลยฮะ เพราะว่าแกบอกไม่ได้ถ้าอย่างคนเราถ้าคันหน่อยถ้าเราเกาไม่ได้เราก็เครียด
<laughs> อ่าอ่าอ่าใช่
เจ็บตรงไหนบอกไม่ได้มันก็ทรมานแกเวลาถ้าแก รู้สึกไม่สบายตรงไหนแกจะออกมาทางสีหน้าแกก็จะคิ้วขมวด
เราก็ต้องคอยสังเกต
ใช่เราก็ต้องเดาเอาละเอาละเป็นยังไงเนี่ยน้องไม่สบายตัวก็นวดอ่านวดก่อนนวดไม่หายก็จับอุ้มถ้าอุ้มแกสบายใจแกก็จะ
ยิ้มขึ้นมา
คลายตรงคิ้วแล้วก็ยิ้ม
อ๋อ อย่างน้อยแกก็ยังบอกได้บ้างเนาะ
อ่าครับส่วนใหญ่ก็คือเราต้องอาศัยการสังเกตซะส่วนใหญ่ฮะ
อืม ต้องมีการพลิกตัวบ่อยแค่ไหนคะสำหรับคนที่นอนอยู่เฉย
ทุกสองชั่วโมงฮะ
ๆ อืม
สองชั่วโมงตะแคงซ้ายตะแคงขวานอนหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวานอนหงายสลับกันทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกสองชั่วโมง
ทุกสองชั่วโมง แล้วตอนกลางคืนทำไงคุณพ่อ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้
คุณพ่อต้องตื่นทุกสองชั่วโมงเนี่ยนะ
อาครับผมปกติผมจะไม่ได้นอนยาวแบบคนทั่วไปผมจะเก็บทีละชั่วโมงสองชั่วโมงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพอช่วงไหนที่เราทำกายภาพแล้วน้องหลับเสร็จเราก็แอบหลับชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาใหม่
<chuckles> ครับผม
เคยมีหลุดมั้งไหม แบบเผลอน็อกขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่สบายอย่างเงี้ย
ไม่ค่อย อืม อืม เผลอน็อกไม่มีนะ มีแต่แบบช่วงแรกที่เราดูแลผู้ป่วยไม่เป็นเลยตั้งแต่คุณหมอให้เอากลับมาบ้านเนี่ย
เออ
เราก็แบบเคยดูแต่ลูกที่วิ่งซนได้ อย่างเงี้ย ต้องมาดูลูกที่นอนเป็นตุ๊กตา เราก็ดูไม่เป็น เราก็จับแกนั่งจึ๋ง อย่างเงี้ย
อืม
ให้นอน ให้นั่งดูทีวีหลังจากป้อนข้าวเสร็จ
อือฮึ
ก็เห็นแกนั่งได้ ตาแกเหม่อ เราก็ปล่อยไว้ สามสี่ ชั่วโมง ครึ่งวัน อย่างเงี้ยแล้วก็จะ
อือฮึ
พอจะมาป้อนข้าวอีกทีเราจะเปลี่ยน Pampers ก็จับน้องนอนพลิกตะแคง ก็เริ่มเป็นแผลกดทับที่ก้น
อืม
อย่างเงี้ย
อ
ตอนนั้นืก็แบบรู้แล้ว
ม
โอ้โฮ แบบเราพลาด เราก็ร้องไห้จาก ร้องจากลั่นบ้านเลยครับ แบบเราก็
ร้องไห้เพราะเสียใจที่ตัวเอง
<chuckles> เสียใจที่เราแบบดูแลไม่เป็น ทั้งที่เขาก็บอกมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
จาก
เลยต้องระวังมากกว่านี้
ใช่จากนั้นเราก็เลยแบบคล้าย ๆ เหมือนตกจริตเลยครับ
เออเออเออ
อยู่บ้านเราก็พลิกซ้ายพลิกขวา บางทียังไม่ถึง สอง ชั่วโมง เห็นลูกนอนสักพักหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวก็พลิกกลับมาอีกแล้ว
เออก็คิดซะว่าแกเป็นเด็กเด็กแบเบาะเพิ่งเกิด
อืมใช่ครับ
อารมณ์นั้นเลยคือเราต้องจับพลิกให้เขา
อา ครับ
อย่างนั้นเอง
ใช่ครับ ก็เพื่อที่จะป้องกัน เอ่อ กล้ามเนื้อส่วนที่โดนทับไปเลือดไม่ไหลเวียนอะครับ เราก็ต้องพลิกเพื่อป้องกันแผลกดทับตลอดเวลา
อืม ใช่เพราะแผลกดทับถ้าจะหายจริงๆก็หายยากเหมือนถ้ามันเริ่มลามแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะคุณพ่อเคยศึกษาไหมหลังจากที่เกิดกรณีของน้องอีคิวว่าถ้าเด็กมีอะไรเข้าไปติดหลอดลมติดคออย่างเงี้ยการรักษาจริงๆควรจะต้องดูแลยังไงช่วยยังไง
คุณหมอก็แนะนำว่า ขั้นแรกก็คือเราไม่ควรเอานิ้วอะไรเข้าไปแหย่
เพราะมันกลัวว่าจะดันให้ลึกกว่าเดิม
อา ใช่ครับแล้วก็แนะนำวิธีถม
อ่าฮะ
ปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนั่นแหละครับ
ค่ะ
บางทีก็ถ้าเป็นเด็กเล็กก็อาจจะ
ความหัว
ยกขึ้นเอาหัวคว่ำแล้วก็ตบลง อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ออกจริงก็ให้รีบพา
อือฮึ
พาไปโรงพยาบาลนะครับ
อืมนั่นคือวิธีที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเอ่อในวันนี้เนี่ยสำหรับตัวน้องเองก็ยังต้องมีการดูแลประถมพยาบาลกันต่อไป
ใช่ครับ
นะคะหลายๆคนคอยให้กำลังใจทางคุณพ่อและคุณแม่และทางรายการจะขึ้นหน้าจอให้นะคะในเรื่องของเบอร์บัญชีรวมถึงที่อยู่ในการส่งของสิ่งที่ต้องการมีอะไรบ้างคะคุณพ่อ
ก็
แพมเพิร์ส
อา Pampers ผู้ใหญ่ไซซ์ เอ็ม ไซซ์ แอล ก็ได้ครับ หรือว่าพี่ท่านใดที่มีของเหลือใช้ในบ้านไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ครับ เกรงใจ เอาพวกแป้ง เช็ดชู่ สำลี อะไรที่เราได้ใช้ประจำวันอะ ที่มีเหลือใช้ในบ้านก็ยินดีรับไว้
อือฮึ ค่ะนะคะเป็นแบบนั้นก็ได้คุณพ่อสู้ชีวิตจริงๆนะคะต้องชื่นชมค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยสู้เพื่อลูกที่เราต้องดูแลรักษาชีวิตกันต่อไปอย่างน้อยเขาก็ยังมีลมหายใจให้เราได้มอง
<chuckles> ครับ ครับผม
เราความรู้สึกณวันนี้อยากจะให้พูดถึงอีกหลายๆครอบครัวที่ต้องสู้เหมือนอย่างคุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะเชิญค่ะ
ก็ ไม่มีใครลำบากที่สุดแล้วความลำบากของทุกคนมันเท่ากันนะเพียงแต่ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะเราอย่าไปคิดน้อยใจไปท้อเรื่องอดีต อดีตมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วอนาคตมัน อยู่ที่วันนี้ที่เราจะทำมากกว่า ก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะฮะ
อืม
สู้ไปด้วยกัน
ค่ะเพราะมีอีกหลายๆครอบครัวนะคะที่อาจจะประสบปัญหาแบบเดียวกับน้องอิคคิวนะคะดังนั้น ทางรายการของแรงชัดจัดเต็มเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอิคคิวด้วยนะคะรวมถึงอยากให้สุขภาพ ถ้ามีพลังใจมีบุญอะไรที่พวกเราทำพวกเราก็อยากจะส่งให้กับน้องอิคคิวได้กลับมาแข็งแรงเร็ววันนะคะเป็นแก้วตาแก้วใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณตั้มคงศักดิ์นิมิตเกษมนะคะคุณพ่อของน้องอิคคิวที่มาร่วมรายการแรงชัดจัดเต็มค่ะขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และกลับมาพบกับรายการแรงชัดจัดเต็มได้ใหม่ทางช่อง Bright ที วี นะคะวันนี้ดิฉันดรบุ๋มปนัดดาวงศ์วดีต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ